ชีวิตของนายตะวัน ตั้งแต่ยังเล็กเป็นเด็กบ้านโคก แม้จะเกิดอยู่ลุ่มลำตะคอง แต่ก็ไม่ได้เกิดอยู่ในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ริมฝั่งน้ำ บ้านเกิดตั้งอยู่ขึ้นไปบนโคก แต่ก็ได้เห็นทะเลสาบมาตั้งแต่ยังเล็กๆ พ่อแม่พาไปทำไร่ข้าวโพดที่อำเภอปากช่อง ผ่านเขื่อนลำตะคองที่ยังสร้างไม่เสร็จ เขื่อนหรือทะเลสาบลำตะคองก็เลยกลายเป็นทะเลสาบคู่ชีวิตของนายตะวัน พร้อมกันกับทะเลสาบห้วยยางและซับประดูอีกสองแห่ง ชีวิตก็จึงผูกพันกับทะเลสาบมาตั้งแต่นั้นครับ